ขอโทษนะเมื่อกี้ ฟังเพลิน โอเคครับเมื่อกี้นี้ถ้ามีท่านวิทยากรที่พยายามที่จะ เข้าข้างรัฐบาล ผมก็โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ขอเข้าข้างรัฐบาลก่อน นะฮะ เราเราเพื่อความยุติธรรมเราต้องเอ่อ pro and con นะฮะ เอาเข้าข้างรัฐบาลไว้ก่อน ก็โอเคนะฮะที่ ที่เคยพูดเรื่องเออแต่ว่าท้ายที่สุดผมก็ต้องลง ลงเอยด้วยเอเอ topic ที่ว่า น้ำมัน เป็นของคนไทยเพื่อคนไทยหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าผมขอพูดเข้าข้างรัฐบาลนิดนึงเพื่อปรับความเข้าใจกันนิดนึงว่า ไอ้ราคาขายหน้าโรงกลั่นเนี่ย ตอนสมัยที่ผมทำ ไอ อาร์ พี ซี อยู่ก็คือ ที พี ไอ อยู่นะฮะโรงกลั่น ที พี ไอ อยู่ เวลาผมคิดราคานะครับ ผมคิดราคาเท่าม็อบสิงคโปร์คือราคาที่สิงคโปร์ เพราะราคาสิงคโปร์เขาผลิตได้เราก็ผลิตได้ แล้วก็บวกภาษีต่างๆนะฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยหลังจากปตทยึดของเราไปแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเขาไม่ไม่ทราบว่าราคากันยังไงฮะอาจจะเป็นม็อบสิงคโปร์บวกกับเอ่อ เอ่อต้นทุนการนำเข้า อย่างเช่นค่าเรือบรรทุกอะไรจากสิงคโปร์มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าปกติเนี่ยนะถ้าสมัยตอนที่เรามีการแข่งขันกันอยู่เนี่ยนะฮะ ผมก็จะคิดราคาม็อบสิงคโปร์ แล้วเวลา export ผมก็ม็อบสิงคโปร์ส่งไปเกาหลีส่งไปที่ไหน ผมก็ม็อบสิงคโปร์บวกส่งมาส่งไปพม่าผมบวกค่า ค่าค่าบรรทุกไปถึงพม่า อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งเนี่ยก็เพื่อ clarify ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้ามีการผูกขาดอย่างเช่นปตทเนี่ยมาถือหุ้นเนี่ย ในโรงกลั่นทั้งหมดเนี่ย คือการถือหุ้นมันไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้ ถ้าสามารถ control การ management ได้ นะฮะก็คือเป็นการ control แล้ว แล้วถ้ามีอิทธิพลอยู่เหนือตลาดเกินเท่าไหร่สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ได้นะฮะตามกฎหมายของกรมการค้าภายใน ก็คือการผูกขาดตัดตอน ซึ่งกฎหมายไทยไม่ให้ แต่เฉพาะปตท ซึ่งเป็นบริษัท เป็นรัฐวิสาหกิจพูดตรงๆคือรัฐวิสาหกิจ แต่หลอกลวงชาวบ้านว่าไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ เพราะว่าอีกอีกสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปแบ่งให้พรรคพวกเพื่อนฝูง แล้วก็ให้ต่างชาติมาถือ อันนี้ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่อง คือถ้าจะเป็นรัฐวิสาหกิจก็เป็นไปเลยนะฮะมันไม่ต้องน่ารังเกียจแต่ถ้าจะเป็นของเอกชนก็ต้องเป็นเอกชนไปเลย ไม่รัฐบาลไม่ควรมายุ่ง ตอนนี้ลูกผีลูกคน เวลาที่จะเอากำไร จากการเป็นรัฐวิสาหกิจก็ declare ว่าตัวเองเป็นรัฐวิสาหกิจ อย่างเช่น ท่อแก๊สเนี่ยก็บอกว่านะ เมื่อปตทเป็นรัฐวิสาหกิจ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยกท่อแก๊สให้เขาผูกขาดแต่ผู้เดียว ใช่ไหมฮะ แล้วเวลาจะขายน้ำมันให้รัฐบาลก็ถือว่าเขาเป็นรัฐวิสาหกิจ ต้องให้เขาขายแต่ผู้เดียว โรงกลั่นอื่นไม่มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นโรงกลั่นอื่นสู้ไปสู้มาเนี่ยเขาก็สู้ไม่ได้ เขาก็ต้องยอมแพ้ ทีนี้ของเราพอไม่ยอมแพ้เข้าเขาก็หาเรื่องวิธีส่ง กระทรวงการคลัง มาเป็นผู้บริหารแผนแล้วก็มายึด พี ที ไอ ซึ่งระบบนี้มันเป็นระบบคอมมิวนิสต์ นะฮะถ้าถ้าประเทศไทยต้องการเป็นคอมมิวนิสต์ก็ยึดไป นะฮะแต่ว่าผมคิดว่าประเทศไทยไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคืนมา แล้วก็จะมีการแข่งขันอย่างสมบูรณ์ อันนี้นี่เป็นการ พูด clarify ให้มันยุติธรรมกัน นะครับ สำหรับค่า แอล พี จี นะครับ ว่าทำไมมันถึงแพง เพราะว่าอันนี้ต้องให้ความยุติธรรมกับเขา เพราะปกติปิโตรเคมีเราเนี่ยผมในฐานะผมอยู่ทั้งวงการปิโตรเคมี ทั้งโรงกลั่นเพราะเราเป็นปิโตรโรงโรง โรงกลั่นที่ครบวงจรนะปิโตรเคมีครบวงจร ผมเริ่มจากนำเข้าน้ำมันดิบเข้ามาแล้วก็มากลั่น กลั่นเสร็จแล้วก็แยกประเภทน้ำมันต่างๆเราไปเข้าแครกเกอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รู้ตั้งแต่ต้นถึงจบเลยนะฮะว่า ปกติเนี่ยนะฮะน้ำมัน แอล พี จี เนี่ยเขา ไอ้โรงแครกไอ้โรงงานปิโตรเคมีเนี่ยเรา based on naphtha ทุกอย่างมันราคาแนปท่าเท่าไหร่เนี่ยเป็นราคานำเข้าแนปท่าเท่าไหร่ แล้วก็มา crack กัน แล้วก็ได้ต้นทุนเท่าไหร่ นั่นคือเป็นต้นทุนบังเอิญนะฮะความโชคร้ายของผู้ใช้เนี่ยก็คือ ผู้ใช้ในครัวเรือนคือแก๊สหุงต้มเนี่ยมันเป็น ซี สาม กับ ซี สี่ หรือบิวเทนกับโพรเพนซึ่งใช้ในวงการอุตสาหกรรมตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคิดต้นทุน ซี สาม ซี สี่ เนี่ยบิวเทนกับโพรเพนหรือแก๊สหุงต้มเนี่ยก็คิดตามราคาที่ ไปลิงก์กับไอ้ราคาแนปท่า